รู้สึกสนใจตั้งแต่ที่เจอครั้งแรก
อยากเจอเมื่อไหร่ก็เจอได้เสมอ
รู้สึกได้ว่าต่างกับผู้หญิงคนอื่นๆ พี่สาว
เสียงกระซิบพร่ำบอกว่ารัก มันใกล้เกินไป
เพราะว่าเธอคือคนที่
เพราะว่าเธอคือคนที่ฉันรัก
ฉันรัก
นี่ก็คือ เรื่องราวของพวกเราพี่น้อง
You're my special 世界で一つだけの大切な笑顔。君を誰にも渡したくない。 Be love survivor。微笑みはサンライズ心照らす。君というサプライズがいつもそばにいる奇跡。この歌が鳴る Everybody fight。運命さえ奪いたい。初めて会った時よりも君に夢中だから。近くにいるのに愛だけが遠すぎる。君を巡り巡るみんなが手強いライバル。世界で一人だけの特別な人さ。その手を離したくない。 Be Love Survivor 愛してる。 For you, for you are the only one.
เพราะคุณพ่อแต่งงานใหม่ เราก็เลยต้องมาอยู่ร่วมกับพี่น้องมากมาย มันเป็นเรื่องราวน่าตกใจยิ่งกว่าที่เคยคิดเอาไว้ซะอีก แต่ถึงอย่างนั้นก็ดีใจที่ครอบครัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สักวันถ้าทุกคนกลายเป็นครอบครัวขึ้นมาจริงๆ ก็คงจะดี
จี วันนี้ก็มีการต่อสู้ของพวกหมาป่าสเปคสูงคอยเธออยู่นะ ห้ามประมาทเด็ดขาดนะ
ก็บอกว่าไม่ใช่หมาป่าแล้วก็ไม่ต้องสู้ด้วย ทุกคนเป็นพี่น้องนะ
ความขัดแย้งที่สอง สับสน
เออ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อือฮึ อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่า
ค่ะ หลับสบายมากเลยล่ะค่ะ ยอดเลย พวกเนี้ยคุณอุเคียวทำหมดเลยเหรอ
การทำอาหารเป็นหน้าที่ของผมนะ
เป็นอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นที่สมบูรณ์แบบ
คือว่ามีอะไรให้ช่วยบ้างไหมคะ
ถ้างั้นรบกวนตักข้าวให้หน่อยจะได้หรือเปล่า ที่บ้านนี้มีคนตื่นสายเยอะนะ <laughs> วันนี้รบกวน4ถ้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยอรุณสวัสดิ์พี่สาว
อรุณสวัสดิ์วาตารุจัง
<laughs> ดีใจจังเลย แบบนี้ก็ได้ทานข้าวเช้าพร้อมกับพี่สาวสินะ
ใช่แล้วล่ะจ้า
ฮะ
อรุณสวัสดิ์
เออ เออ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
นับว่าหายากนะเนี่ยที่ยูสเกะจะตื่นมาทานอาหารเช้าแบบนี้
เดอะ อะไรเนี่ย
จูรินี่ล่ะก็ เมื่อกี้น่ะต้องขอโทษเรื่องจูริด้วยนะเขาไม่ค่อยคุ้นกับพวกผู้ชายวัยรุ่นนะ
ว่าแต่ไม่เป็นไรนะ
เอ๊ะ
แบบจู่ๆก็มีพี่น้องเพิ่มขึ้นแล้วรู้สึกสับสนอะไรบ้างไหม
ก็ยอมรับว่ามีตกใจอยู่บ้างแต่ทุกคนท่าทางใจดีนี่นาขอบใจมากนะที่เธอเป็นห่วงฉันด้วย
ว่า ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แบบนั้นนะ
ในตอนนั้นเองเมื่อมีการผลัดเปลี่ยนผู้ปกครองแผ่นดิน
เพิ่งจะรู้สึกจริงจังด้วยเป็นคนแรกแท้ๆ
ผู้รับสืบทอดตำแหน่งก็จะต้องมีการมอบของกำนัลให้กับรุ่นก่อน
ใครจะไปคิดว่าจะมาเป็นพี่น้อง
ซึ่งเรียกกันว่า เกยุ
ยอมรับไม่ได้เรายอมรับไม่ได้เด็ดขาดเลย ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ เด้อ
อะไรของเขาอะไร
เอ้ย ไม่ใช่นะ
ไม่แพ้อะไรแพ้ใคร
กลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลย
ไม่หรอกฉันได้กลิ่นของหมาป่า
อาซาคุระฟูโตะคุงเหรอ
ลูกชายคนที่12ที่ทำงานเป็นไอดอลน่ะเหรอ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แฟนของใครงั้นเหรอ
เอ๊ะเปล่าค่ะ
ไม่รู้หรอกนะว่าเธอเข้ามาได้ยังไง แต่ทำแบบนี้แล้วอย่าคิดว่าจะรอดไปได้เชียว
คือว่าฉันมาอยู่ที่บ้านนี้เมื่อวันก่อนนะ
โอ้ เป็นลูกสาวของแฟนใหม่มิว่าอย่างนั้นสินะ
ใช่แล้วค่ะ
เธอเนี่ยเหรอ จะว่าน่ารักก็น่ารักอยู่หรอก แต่ท่าทางจะไม่ฉลาดนะเนี่ย
เฮ้
คงจะสมองกลวงสิท่า
คือว่าแบบว่า
ไม่ปฏิเสธซะด้วย แปลว่าสมองกลวงจริงๆนะ ฝากตัวด้วยล่ะคุณพี่สาวสมองกลวง
อะไรของหมอนั่นกันเนี่ยนิสัยไม่น่าคบสุดๆเลยอ่ะ
ถึง image จะดูต่างกับอาซากุระฟูโตะคุงที่เคยเห็นทางทีวีก็เถอะนะ แต่ฟูโตะคุงเองก็คงจะตกใจนั่นแหละ ที่จู่ๆมีคนไม่รู้จักมาอยู่ในบ้านด้วยนะสิ
แต่มันไม่ใช่ความผิดจี้นี่
แต่ว่า ฉันเองน่ะก็อยากจะระวังไม่ให้ไปกวนใครในบ้านหลังนี้เข้า อ่ะกลับมาแล้วเหรอคะ
เออ
คือว่ามีอะไรคะ
เปล่าขอโทษที่เสียมารยาท ไม่ได้ยินใครพูดว่ากลับมาแล้วเหรอนานแล้วน่ะ แบบนี้ก็ดีนะครับ
อ๋อ
จะว่าไปได้เจอกับฟูโตะแล้วหรือยังครับ
อ๋อค่ะเมื่อกี้
งั้นเหรอครับ เพราะพรุ่งนี้มีงานคงจะมาไม่ได้แน่นะ ผมก็เลยบอกให้เขาเข้ามาที่บ้านวันนี้แทนนะครับ
พรุ่งนี้เหรอ
ขอโทษด้วยนะ ผมยังไม่ได้บอกเธอเลยนี่นะ จริงๆแล้วพรุ่งนี้เราจะจัดงานวันเกิดให้ซูบารุกันนะครับ
ว้าวงานวันเกิดเหรอคะ มีพี่น้องเนี่ยดีจริงๆด้วย
ครับปกติก็ไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตหรอก แต่ปีนี้ซูบารุจะอายุครบ20แล้วก็เลยพิเศษหน่อย
คือว่าถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ก็ให้ฉันช่วยเธอนะคะ
ถ้างั้น <laughs>
ไม่เป็นไรนะจี้
ไม่เป็นไรหรอก เค้กวันเกิดของคุณซูบารุเป็นหน้าที่ของฉันเองต้องพยายามให้เต็มที่แต่ว่าอุ๊ยหนักจังเลย
ฮะ
ถ้าเป็นคุณซูบารุคงถือของพวกนี้ได้สบายแน่ๆ
ก็นะท่าทางจะมีแรงเยอะนี่นะ
คนที่ออกไปวิ่งทุกวันเพื่อกิจกรรมชมรมเนี่ยสุดยอดไปเลยเนาะ
เฮ้ยเธอรู้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย
มีอะไรงั้นเหรอ
เมื่อกี้เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังอะ
แล้วเราจะมาหลบทำไมเนี่ย
เฮ้ย เอ๊ะ คุณรุย เป็นอะไรไปเหรอคะ
หรือว่าจะไม่ค่อยสบายอ่ะ
อืม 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 อ้าย จี้จัง
เอ๊ะ คนที่เรียกเราว่าจี้ก็มีแค่จูริคนเดียวนี่นา
พี่เลือกมากพี่เลือกมากจริงๆ
คือว่าไม่เป็นไรแล้วเหรอคะ
อืม ตั้งใจว่า จะไปนอนที่โซฟาซะหน่อย แต่ว่าไปไม่ถึง
นี่เสร็จงานแล้วเหรอคะ
อืม ฉันขอทำผมให้เธอใหม่ ได้ไหม
เอ๊ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของซูบารุคุง เรามีปาร์ตี้ด้วย ก็อยากจะให้เธอไปแบบน่ารักน่ะ
หมอนี่มีน้ำใจขนาดนี้เลยเหรอ
ยอดเลย เก่งมากๆ ที่สำคัญน่ะ รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ
เสร็จแล้วแหละ แบบนี้ดูเป็นไง
ค่ะ ยอดมากเลย
ดีจังเลย งั้นเก็บรายละเอียดนะ หืม เอา เจ้านี่พังซะแล้ว
เอ๊ะ
ขอโทษนะ ฉันไปเอาอันใหม่ก่อน
คือว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ
ให้ฉันได้ทำจนจบเถอะนะ
คงไม่อยากปล่อยอะไรครึ่งครึ่งกลางๆนะสิ ก็มืออาชีพนี่นะ
บางทีการเกรงใจมากไปก็ไม่ดีสินะ
ฮะ
เอ้า พี่รุยล่ะ
คิดว่าเดี๋ยวก็กลับมาค่ะ
อะไรเนี่ยโธ่ตอนไปถามที่ร้านก็บอกว่าอยู่บ้านแท้ๆเลย
กำลังรีบอย่างนั้นเหรอคะ
แล้วทำไมฉันต้องตอบคำถามของคนนอกอย่างเธอด้วยไม่ทราบล่ะฮะ
เอ๊ะ
เอ้า ทรงผมเธอเปลี่ยนใหม่เหรอเนี่ย โทษที ที่ผ่านมาฉันไม่รู้มาก่อนเลย ว่าพี่สาวเป็นคนที่สวยถึงขนาดนี้
พี่สาวเหรอ
พี่สาว
อะไรเหรอ
ขอแค่ตอนนี้ช่วยลืมไปทีได้ไหม ว่าฉันกับพี่สาวเราเป็นพี่น้องกัน
เอ๊ะ
ล้อเล่นนะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้นึกว่าจริงจังสิท่าไม่อยากจะเชื่อแค่เปลี่ยนทรงผมก็คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงแล้วเหรอ
โดนหลอกจนได้
ตอนนี้เหรอ ก็อยู่ที่บ้านน่ะ ก็บอกแล้วไงว่าช่างผมที่สตูดิโอนั่นน่ะไม่มีเซนส์ บอกแล้วไงพี่ชายของฉันเก่งกว่าไม่รู้ตั้งกี่เท่า รู้แล้วน่าจะไปเดี๋ยวนี้ มาแล้วไม่เจอพี่รุยนี่สวยชะมัดเลย ไปละคุณพี่สาวสุดสวยจ๋า
ว้าว เค้กก้อนใหญ่จัง
น่าทานมากเลย
ยอดเลยนี่นาคุณน้องสาว
ทำออกมาได้ยอดมาก
มันสวยซะจนแทบจะไม่กล้าทานเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สุดยอด สุดยอดไปเลยล่ะ ฮะ
วาตารุ ไอ้นี่น่ะเป็นของที่พี่สาวเขาทำเพื่อพี่ซูบารุนะวาตารุจะไปดีใจกว่าพี่ซูบารุเขาไม่ได้นะเข้าใจไหม
เอ้าเหรอครับ ขอโทษนะครับซูบารุ
ดีจังนะคะ มีพี่น้องเนี่ย
นี่นะ เธอทำเองคนเดียวหมดเลยสินะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
ทั้งหมดเพื่อพี่ซูบะ เธอก็เลย
ฮะ
ไอ้นี่ ฉันกินไม่ได้
เอ๊ะ ทำไมล่ะ หรือว่าจะไม่ชอบเค้กเหรอ
เปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ เธอเป็นคนทำมันขึ้นมาเชียวนะ ถ้าไม่กินก็จะรู้สึกผิด ฉันอยากกินมาก แต่ว่ามันก็ กินไม่ได้อะ
ยูสุเกะคุง
อ่ะงี้เองยูสุเกะกินไม่ได้สินะ งั้นส่วนของนายฉันกินให้เองนะ
เอ๊ะ
ก็เพราะนี่เป็นเค้กที่เธอใส่ความรักไว้เต็มเลยนี่ ฉันละอยากกินทั้งก้อนเลย
นี่พี่ซื้อบะ
อะจริงด้วย ถ้าเธอเป็นคนป้อน ฉันจะดีใจมากๆเลยนะเนี่ย นี่ป้อนให้หน่อยสิ
คือว่า
หรือไม่อย่างนั้น ให้ฉันเป็นคนป้อนเธอจะได้ไหม แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เอ้าอามสิ
เออ
อ้าวอ้าวพอแค่นั้นเถอะนะซูบากิ
ครับ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวที่เขาทำเค้กให้จะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยนะ
เอ๊ะ คือ
คุณซูบารุ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ป่วยหรือว่าอะไร เอาไม่สิ หรือว่าจะใช่นะ
เอ๊ะ
หมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าเขาก็เป็นโรคเดียวกับฉันนั่นแหละ
เอ๊ะ
และถ้าหากเลือกได้ ฉันก็อยากจะเป็นโรคนี้ไปตลอดเหมือนกัน
คือว่า
แบบนี้น้องเขาไม่ชอบนะครับ พี่คานาเมะ
ขอโทษด้วยนะ คุณน้องสาว
ไม่ค่ะ
ขอถามอะไรหน่อยจะได้ไหม
อะไรคะ
วันนี้เนี่ยทำไมถึงได้เปลี่ยนทรงผมล่ะ
คือว่าเนี่ย คุณรุยเป็นคนทำให้นะคะ บอกว่าจะได้เหมาะกับปาร์ตี้
แบบนี้นี่เอง เหมาะกับเธอมากเลยนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้ซูบารุเป่าเทียนวันเกิดได้แล้วล่ะ
จะให้ทำจริงๆเหรอ
อ่า
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้นะคะ
เออ
กิ้ว
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดนะ
อร่อยจังเลย เค้กของพี่สาวอร่อยที่สุดในโลกเลยล่ะ
สุดยอด จะดีเหรอยูสุเกะ ถ้านายไม่กิน เดี๋ยวฉันจะกินให้เองก็ได้นะ
กินสิ อร่อย
เห็นไหม
ให้ยัง
ต้องลองชิมดู
หวังว่าจะชอบเค้กวันเกิดนะคะ
อร่อยดี ขอบใจเธอมากนะ ดีจังเลยนะ คุณน้องสาว
ค่ะ ดีใจจริงๆ ที่ทุกคนมีความสุขนะ มันยอดเยี่ยมจริงๆนะครอบครัวเนี่ย
แต่บ้านนี้มันก็วุ่นวายไปหน่อยนะ
แต่ว่า ก็สนุกมากเลยนะ พอถึงวันเกิดทุกคนก็จะมารุมอวยพรกันแบบนี้นะ
วันเกิดของจี้ส่วนใหญ่รินทาโร่จะอยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับมาเลยสินะ
ความทรงจำส่วนใหญ่ก็คือโปสการ์ดของที่คุณพ่อส่งมานั่นแหละ แต่ในบ้านที่คึกครื้นแบบเนี้ยก็ไม่เลวเหมือนกัน เอ๊ะ มือถืออยู่ไหนนะ
ลืมไว้ที่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่า
ฉันอยากให้เขาทำเค้กให้บ้างจังเลยอ่ะ
<laughs> นั่นสินะ
สุขสันต์วันเกิดนะ อายุ 20 เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นายจะต้องเตรียมใจเพื่อการเล่นบาสให้มากกว่าที่ผ่านมา ไม่มีเวลาจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรเรื่องอื่นหรอก อย่าให้พลาดก็แล้วกัน
ทำเป็นพูดดี
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอซูบารุคุงที่รักของพี่ๆ
ที่รักอะไรกันเล่า งี่เง่าชะมัด
กล้าพูดว่างี่เง่าด้วยเหรอเนี่ยอย่างนายนายคงสนใจในตัวน้องสาวอยู่ละสิท่านะ
อ๋อฮะ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย
ถ้างั้นซูบารุคิดยังไงกับเขากันแน่ล่ะ
เอ๊ะ
ยังไง
พูดไม่ออกสินะเห็นไหมแปลว่าสนใจเขาอยู่จริง
ไม่ใช่นะ
ๆงั้นทำไมถึงไม่ใช่อ่ะ
ก็ถึงได้บอกไง เอาตรงๆเลยคือน่ารำคาญ
เอ๊ะ
เราเคยอยู่กันเป็นพี่น้องผู้ชาย แล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงเข้ามาในบ้าน ตั้งแต่ที่แม่นั่นมาจะเข้าห้องน้ำทีก็ต้องระวัง จะออกกำลังกายก็ถอดเสื้อไม่ได้
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะ เออฮะ
ขอโทษด้วยค่ะ
เออ
นี่ก็แปลว่าฉันน่ะ เป็นตัวเกะกะจริงๆ
เจ้าบ้านั่นมาทำให้จี้ร้องไห้ได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ร้องไห้สักหน่อย
แต่ว่าหัวใจกำลังร้องอยู่เรื่องนี้ฉันรู้แน่นอนจี้เป็นคนชอบร้องไห้ในใจมาตลอดแหละ
จูริ
ขอโทษนะเมื่อกี้ฉันไม่ดีเลยขอร้องแหละ ช่วยลืมมันไปทีเถอะคือแบบว่าฉันพูดไปแบบไม่ทันคิด
ไม่เป็นไรค่ะฉันก็แค่ตกใจนิดหน่อยเอง
แต่ว่า
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
ขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ
เอ๊ะ
เออเออ เออเออ
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้นี่
ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยนายเนี่ยนะ เฮ้ย หมอนี่สลบเหมือดไปเลยนี่นะ
คงจะดื่มเยอะไปนะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเอาซะเลย
นี่ฟังนะ
ลืมเรื่องซูบารุไปเถอะ
ทุกคนเขาคิดว่าเธอเป็นน้องสาวคนสำคัญทั้งนั้นน่ะ
เพราะฉันดันแย่มากไปหน่อยก็เลยพูดออกมาแบบนั้นเท่านั้นเอง นี่เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ว่าแต่เป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
ซูบารุจะลวนลามเธออย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่นะคะคุณซูบารุเขาแค่เลื่อนล้มเฉยๆนะคะ
ก็แปลว่าเป็นอุบัติเหตุอย่างนั้นเหรอ
ค่ะอุบัติเหตุ
แบบนี้นี่เอง
เอาเถอะถึงจะเป็นอุบัติเหตุแต่ถ้าคิดว่าจะรอดตัวไปได้แบบง่ายๆก็ขอบอกเลยว่าคิดผิดแล้วล่ะ
ฮะ
อรุณสวัสดิ์
เมื่อวานขอโทษด้วยนะ แล้วนี่เธอลืมมือถือไว้สินะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วก็พวกเราแก้แค้นให้เธอเรียบร้อยแล้วนะวางใจได้เลย
เอ๊ะ
มันอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยแต่ก็ กรรมตามสนองแล้ว
คือว่าไปทำอะไรกับคุณซูบารุไว้เหรอคะ
ฉันว่าเธอไม่ดูน่าจะดีกว่านะ
นั่นสินะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ พวกนั้นน่ะจะเอาไปตากเหรอคะ
ครับ ถ้าไม่ลำบากเกินไปขอรบกวนจะได้หรือเปล่า
ค่ะ ดีจังเลยนะที่มีคนมาไหว้วานให้ทำงานบ้านรู้สึกเหมือนเป็นสมาชิกของครอบครัวเลย
ลูกคนรองที่ชื่ออูเคียวท่าทางเป็นคนที่เข้าใจอะไรอะไรได้ดีนี่นะแต่ว่าเจ้าคนที่เก้าที่ชื่อซูบารุนั่นรับไม่ได้
จ้าจ้าขอบใจมากเลยนะที่คอยเป็นห่วงฉัน แต่ว่าสักวันหนึ่ง ฉันก็อยากจะให้คุณซูบารุยอมรับฉันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวเหมือนกัน
เอานี่ ส่งมาเลยชุด
โอ้ยน่าเสียดาย
อาซาฮินะตั้งใจหน่อย
อะไรเนี่ย
ขอโทษด้วยนะครับ โถ่เอ้ย นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย
เอาเล่มนี้แล้วกัน เอ๊ะ ฟุโตะคุง
อย่ามาเรียกชื่อฉันโต้งๆสิอย่าผู้หญิงสมองกลวง
ผู้หญิงสมองกลวงน่ะมันอะไรพูดผิดพูดใหม่นะ
ถ้าลูกค้าคนอื่นจำได้ขึ้นมาจะว่ายังไงเล่า
จริงด้วยสิขอโทษนะ
ฉันขอร้องละหยุดเลย
พวกนั้นน่าจะเช่าหมดเลยเหรอ
ก็มันเป็นงาน
เอ๊ะฟุโตะคุงจะเล่นหนังด้วยเหรอ
ไอ้บ้า
นี่นั่นอาซากุระฟูโตะเหรอ
ไม่มีทางหรอก
แต่ได้ยินว่าบ้านเขาอยู่
บ้าชะมัด
นี้นะ
เพราะเธอแท้ๆฉันเลยเดินเลือกสบายๆไม่ได้เลย
ขอโทษนะคะ
รับผิดชอบด้วยการเช่าทั้งหมดนี่ไปให้ด้วยก็แล้วกันนะฉันจะไปรอที่บ้านแล้ว
รอนานหรือเปล่า
ช้าจริงก็แค่เช่าดีวีดีแค่นี้เองคิดจะให้รอไปนานแค่ไหนกันเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ
ถ้าคิดว่าขอโทษแล้วมันจะจบแล้วก็คิดผิดถนัดเลยนะ ฉันจะให้เธอชดใช้ความผิดให้สาสมเลย ตอนอยู่ในห้องเธอนะ
เอ๊ะ
どうすればいい教えてくれよ。泣かせるつもりなんてなかったんだ。
まるで世界を敵に回したよう。
僕は彼ほど意地悪じゃないよね。
誘ってるの拒否してるの
甘すぎるキャンディー
噛み砕いた感触焦るような
ぐるぐるするような
ハートレイ My sister めちゃくちゃに愛してる。優しいだけのキスならいいのかい。ごめん抱きしめたいよ。
近寄るな。
悲しみさえ切なささえ引き受けるから今すぐに全てを預けて Kiss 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 I need your love。
อาซึสะเลือกเพลงที่จะร้องตอนงานแต่งได้แล้วหรือยังอ่ะ
จะให้ฉันร้องด้วยจริงๆนะเหรอ
แน่นอน จะมีใครร้องคู่กับฉันได้ดีกว่าอาซึสะอีกแล้ว
เอ๊ะ
เอ้า
ฮะ
น่าตกใจชะมัดเลยหมอนั่นจะมาเหรอเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเนี่ย
จะได้เจอคุณน้องสาวเป็นครั้งแรกเหรอถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็ดีอะสิ
ซึบากิหน้านายชั่วร้ายมากเลยนะ
ก็แหมลองคิดว่าถ้าหมอนั่นได้มาเจอกับซูบารุแล้วก็นะ
ก็บอกว่าหน้านายมันชั่วร้ายมากไง
ซูบารุอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดครบ20 ปีเหรอ
ของแบบนั้นไม่จำเป็นหรอกนะ
กะแล้วว่าต้องพูดแบบนั้นเอานี่อาม
เออฮะ
เอาไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ
พี่มาสะผมขอแหละให้นี่เป็นลูกอมเม็ดสุดท้ายที่พี่จะให้เถอะ